นี่นี่เอาหาแก้วให้กาแฟให้
ครับผมก็สวัสดีครั้งครับผม งานนี้คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับ ระหว่างทีมป๋าตุ้ยนะครับผม กับทีมเขมราฐนะครับผม
ซื้อทีมครับ
ซื้อบอกว่าซื้อที่มาว่า
โอ้
ซื้อคนผมสิได้พา
ป้าเหน่งป้าเหน่งผู้กองเหน่ง
ผู้กองเนาะเอาผู้กองหนึ่งเลย ปวดตึงเลยโอ้โหไม่ใช่ตำรวจ
เอาขึ้นแล้วโอ้ยมันขึ้นก่อนมันไม่ค่อยเล่นสนามนี่นี่ เอามันขึ้นก่อนออกเสือกก่อนแล้วออกก่อน
ผู้ใดเป็นมือขึ้นมือตี หมวดเนาะผู้หมวดกับผู้กอง
อยู่ตรงนี้
เอาทิชชู่ออกมานะ
ทีมตำรวจ บ่ธรรมดาเลยครับ คนตรงเลยครับ
เริ่มนะครับผม
พวกบ้านก็มี
ทีมเขมราฐนะครับ เจอกับทีมป๋าตุ้ย ผู้กองหนึ่งเป็นมือขึ้นนะครับ ทีมเขมราฐ มือตีคือผู้หมวดสมนึกนะครับผม สรุปว่าเล่นกับทีมตำรวจนะครับ ทีมป๋าตุ้ยนี่
ขาส่งเดชเมื่ออันตราย
เขมราฐยังขึ้นยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมป๋าตุ้ยนะครับผม
อันตราย
ผู้หมวดสมนึกก็จะทำการตี ตีเพื่อรับหนึ่ง ติดเพื่อรับสอง ผิดไปหนึ่งลูกนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมป๋าตุ้ยนะครับผม เขมราฐจะทำยังไงครับผม ถ้าตีโดนเขาก็ขึ้นได้นะครับคุมโซนห่างอยู่นะครับผม โอเคครับผม
เอานั่งนั่ง สาวนั่งเร็วผู้สาวนั่งเลยยังใกล้ไปไกล
นี่จัด100 ปีได้นะแบบนี้ คู่กัน100 ปีได้นะ
ทีมเขมราฐขึ้นไปยังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเสียแต้มให้กับทีมป๋าตุ้ยอยู่หนึ่งแต้ม
แต่ความไม่ได้ ลิ้นงัวน้อยเนี่ยสายยาลิ้นงัวน้อย
เปลี่ยนนะครับผมลูกสุดท้ายนะเอ้ยยังนะครับยังไม่ลูกสุดท้ายนะครับ เขมราฐขึ้นไปเปลี่ยนนะครับรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ป๋าตุ้ยก็จะทำการตี ผิดเหมือนกันนะครับผม จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ตั้มโอ้ย โดนตัวเองนะครับผมเสีย3แต้มให้กับทีมเขมราฐนะครับ ป๋าตุ้ยครับป๋าตุ้ย ป๋าตุ้ยครับ โอเคครับขอบคุณครับผม อ้าวยังเสียอยู่นะครับยังขึ้นไม่เปลี่ยนนะครับผม
ออกทีวีทักทายออกทีวีดังๆ
ไม่รู้ว่าเสีย2หรือเสีย3อยู่ตอนนี้ ทีมป๋าตุ้ยยังเหลืออยู่
เอาแก้วไปส่งผู้จัดการไป
โอ้ย
แก้วไปส่งผู้จัดการไง
นั่นครับแบ่งคนนะแบ่งคนนะ ผู้นี้ยังมันได้
นุ่นครับ
เขมราฐนะครับผม
บอกกันอีก
ได้แล้ว2จะตีเพื่อรับ3
ยาซองเดียวกันเมืองอย่างแล้วเว้ย
โอ้ยไม่ทำไม่ผิดหวังนะครับผู้หมวดสมนึกนะครับ รับไป3แต้มในสนามนะครับผม สกอร์เป็น3-0โอ้ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้ล่ะ ทีมเขมราฐได้แต้มนะครับผม ก็จะขึ้นมาคุมโซนนะครับโดยผู้กองเหน่งนะครับผม
ดูกันดูเนี่ย ถ้าเป็นกระบี่และจะพานคือสำเร็จไหมฟ้าเนี่ยคนนี้
เพราะว่าผมเปลี่ยนสี
ผมเปลี่ยนสีแล้วสำเร็จไหมฟ้าแล้ว
ลงคันไว้ลงคันไว้
พุ่นมาทางพุ่นมาทางพุ่น มาทางพุ่นมาทางพุ่นมาทางพุ่น
ผู้ได้เสียผู้คน สีน้ำตาลไหม ผู้ได้เสียผู้ได้เสียสีน้ำตาลสีโยนน่ะ
อ๋อ
ผู้ได้เสียมันฝากมานี่
อ๋อ เสื้อ
ไปลุกมาเอา
เอาที่ละใครเสียก็มาเอารับ
เสียทุกคนนั่นแหละ
ก็บอกว่า อ้าวอ้าวอ้าว ยังขึ้นไม่เปลี่ยนนะครับผมทีมป๋าตุ้ยยังเสียอยู่หนึ่งอ้าว
เยี่ยมเลย
เปลี่ยนลูกสุดท้ายนะครับผม ผู้หมวดสมนึกก็จะทำการตี เพื่อรับหนึ่งนะครับผม
เรามีไม่มีเงินมีธนบัตร
โอ้โหอ้าวตีโดนนะครับผมไปกระแทก ของตัวเองนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมป๋าตุ้ยนะครับผม
นี่มีผู้เสียหมวกเหลืองบ่นี่
อ๋อถามคนเจ้าน้ำหยังนี่
เดี๋ยวมีผู้เสียหมวกเดี๋ยวนี่
นั่น
มีใครเชียร์
หลายไป
ไม่ใครจะเชียร์หมวกเหลืองไหมนี่
เชียร์หมวกเหลืองใครจะเชียร์
เชียร์ให้หน่อย
ลุกเอาเงินแล้วลุกลุก
มีส่วนร่วมเนี่ยมีส่วนร่วม
ลุกเอาเงินลุกเอาเงินเร็ว ลุกลุก ไปไปไป
นั่น
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนนะครับผม
นี่ผู้เชียร์หมวกเหลืองเลยนี่
อ้าว
อุ้ยนั่น
อ้าว อ้าวป๋าตุ้ยยังเสียอยู่หนึ่งแต้มนะครับ ให้กับทีมเขมราฐ อุ้ยหลุดอีกแล้วครับผม อุ้ยไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมเขมราฐ ทีมป๋าตุ้ยหมดมือแล้วนะครับผม
นี่ให้ใครเนี่ย
เขมราฐยังเหลืออยู่หนึ่งลูกในมือนะครับ เขาจะขึ้นมาเก็บแต้มที่สองได้ไหมครับผม ผู้กองเน่ง
เดี๋ยวนี้ในปีนี้เลย รับไปนั่ง
ทีมเขมราฐรับไปกี่แต้มครับผู้กอง โอ้ยังเหลือลูกนะครับ ยังไม่หมดนะครับผมนึกว่าหมดแล้ว จะ
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
โอ้โห ลางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเหลือครับยังเหลือ
ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ หมดแล้วครับ
ตกใจนะป้าเองก็
ได้เท่าไหร่ครับ ผู้หมวดครับเท่าไหร่ครับ
ของพวกเรานี่แหละ
ค่ายเดียวกัน
หนึ่ง
คนละค่ายนะอย่ากินอย่าลืมเขา มันมาไปตีเขามันอย่าง
โอ้จะได้รู้ว่ากินเราไหม
แม่
โอ้ยแม่นบอกเลย
ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับผมทำการวัดนะครับผม เพื่อความแน่ใจนะครับผม3ได้แน่ๆแล้วครับผม จะวัดเอา4
กินอยู่ไม่เที่ยวเตรียมเขาอีก
ได้เท่าไหร่ครับผมผู้หมวดครับได้เท่าไหร่ครับอ๋อทีมเขมราฐได้3นะครับผม สกอร์เป็น6-0นะครับผม
เนี่ยลิ้นเห็นไผก็โอนเนี่ยบ่เอาไว้
ลิ้นมาให้เฮา
เพิ่นเตรียมไว้ให้หนูแล้วหนูบ่ให้เพิ่น
นั่นกูเตรียมไว้แล้ว
อันผู้น่าเห็นหมดล่ะโอ้ยเห็นหมดล่ะ ไอ้ตัวอย่างนะ
รับรองได้ รับรองได้
ทำกันเบิดราคาทำกันเบิด
PR เราไม่มีกับร้านมันอยู่ที่ไหน
เจ้าสิกิน
ทีมเขมราฐได้แต้มนะครับผม
กินเบิด
ผู้หมวดครับ
ผสมด้วยกันได้
ป๋าครับป๋าครับ
มี
ป๋าตุ้ยครับ
กับเหล้า
ป๋าตุ้ย
เราใส่น้ำ
ป๋าตุ้ยครับยับไปทางนี้ครับผมครับผมเขมราฐได้แต้มนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายขึ้นไปคุมโซนนะครับผม โดยผู้กองเน่งนะครับผมถือว่าคุมขึ้นไปคุมโซนได้สวยมากนะครับผม ทีมป๋าตุ้ยก็ขึ้นไปคุมโซนนะครับแต่ก็ยังไม่เปลี่ยน ลูกที่สองเปลี่ยนนะครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนาม
หันพัดลมมาให้แล้ว หันพัดลมมาให้แล้ว
มาด้วยนั่นเอง นั่งครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพัดลมแล้วกัน
เขมราฐนะครับก็ส่ง ผู้หมวดสมนึกไปตี เพื่อรับหนึ่ง ติดเพื่อรับสอง
ไป
เอ้าโอ้ยคำว่าผิด ยังสะกดไม่เป็นนะครับผมสำหรับคนคนนี้นะครับผู้หมวดคนนี้นะครับผม
ยังไม่ได้ส่ง
แม่มาสั่น
แล้วพบกัน
ผมแม่นเพิ่นว่างเศร้าบาทเขานี่เพิ่นนี่แต่เพิ่นว่าได้ใจมันไทยก่อน
จะได้กระจางเด้อ
ผมเราเกี่ยวมา
สนามนี่ล็อกให้เป็น VIP เลยตลอดเด้ออย่าไปเอา
บอกแล้วพูดว่าไปเล่นสนามพูดตากแดดผมมาเลย
เอาผู้เฒ่าสนามนี่เด้อ
เฮ้ย
เวลาให้เล่น VIP พูดอยู่แดดผมมาแต่แดดมันนี่
ทีมป๋าตุ้ยนะครับผม ก็ขึ้นไปนะครับผมโอ้ยหลุดนะครับผม ยังเสียอยู่นะครับผม ลูกที่สองก็ยังเสียอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับผม
แก้วชงใหม่ไม่ได้ชงเหล้า ไม่ได้ชงเหล้านะมันบอกว่าชงใหม่
เอ้ย เปลี่ยนครับผู้กองเน่งครับอย่าบังผมครับ ผู้กองครับ ผู้กองครับอย่าบังครับ
ใส่ใจ
เมื่อเธออยู่ไกล
ทีมป๋าตุ้ยขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม ผู้หมวดสมนึกก็จะทำการตี เพื่อรับหนึ่ง ติดเพื่อรับสอง โอ้ย ยังสะกดไม่เป็นครับว่าผิด <laughs> โดนทุกดอกออกทุกลูก ป๋าตุ้ยก็จะขึ้นไปคุมโซนอีกหนึ่งลูก ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมเขมราฐนะครับผม
นี่ ป๋าแก้วไหน เอาจัดแก้วให้ป๋า
อุ้ย
มะม่วง
เขมราฐนะครับก็ส่งป๋าไอ้ผู้กองเหน่งขึ้นไปเก็บแต้มนะครับแต้มที่สองจะเก็บอ้าว ใครของใครนั่น
สวยลูกสวยอาบังสู้สู้ บังอ้น
<laughs>
ตั้งเป็นอย่างปี
โอ้หมวดสม
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ไปเสิร์ฟน้ำแหละไปเสิร์ฟ
โอ้ยลูกสุดท้ายผิดนะครับผม ผู้กองเนงก็จะทำการตีนะครับตีเพื่อรับสอง
อันอีแม่น่ะจังไหน อีแม่จังไหนอีแม่
ติดเพื่อรับสามนะครับผม
มานั่งดูแลลูกอย่างเดียว
ผิดนะครับผม เสียแต้มให้กับทีมป๋าตุ้ยนะครับ
เป็นได้แขกคู่มือ
สกอร์ก็
แขกคู่มือเป็นจังไหน
1-6นะครับผม
ฮะ บ่ มาคู่มือไหนอยู่ไกลนะมาเป็นร้อยโล
<laughs> ทีมป๋าตุ้ยได้แต้มนะครับผม
มาเมื่อนั้นมาเห็นแล้วจังว่า
กินน้ำเปล่าเลย
เพิ่นว่าเห็น
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ห่าน หมู่เด้อพุ่น
น้ำเปล่าให้น้องน้ำเปล่า
ไปนั่งอยู่ยามแรกๆไม่
มันได้แข่ง
เฮ้ยมาถ่ายอย่างเดียว <laughs>
เพื่อน
ป๋าตุ้ยได้แต้มนะครับผม ก็จะขึ้นมาคุมโซนโดยน้องโกมิน หรือว่าคุณโกมินนั่นเองนะครับผม โอ้โห รู้สึกว่าห่างมากครับลูกนี้ครับ คุมห่างๆอยู่แบบห่วงๆนะครับผม
กายภาพบำบัดได้ครับนี่
เขมราชว่าไงครับเขมราชนะครับผม
ออกกำลังกาย ครูของเราเมื่อนี้2 ปี
เขมราชนะครับ เห็นแล้วเราก็ยิ้มเลยนะครับผมเพราะว่าคุมโซนห่างซะเหลือเกิน ส่งผู้กองเหน่งขึ้นมา
นิดนิว
คุมโซนนะครับ เปลี่ยนนะครับผมรับไป 1แต้มใน
ปุ้ย
ไม่ใช่ปุยนุ่น
สนาม
ปุยนุ่น
เดี๋ยวปุยยังไงเราเป็น โฆษณา
ปุ้มปุ้ยปุยฝ้าย ปุยนุ่น
ไหนคนไหนว่าเมื่อคืน6 ทุ่มว่าจะ
น่า
เราก็โดน
แล้ว เขานักการเมืองนักการเมืองครับ
ขึ้นมานะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่1 แต้มให้กับทีม
นักการเมือง สัญญา ก่อนเพื่อผลประโยชน์ เป็นนักการเมือง
เขมราชอยู่นะครับผม
หลังจากผลประโยชน์เราไม่รู้
เอ้ย โดนนะครับผมรับไป3แต้มในสนามนะครับผม ทีมเขมราชก็ส่งป๋าไอ้ผู้กองเหน่งขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก เฮ้ย น่าจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะครับผม
กลัว
โอ้โห คำว่าผิด คำว่าผิดยังสะกดไม่เป็นนะครับลางนี้นะครับป๋าตุ้ย
น่ารัก คุยดีได้แหละเมียผมมา
โอ้กองเหน่งก็จะขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งลูก
ถ้าได้ลงเมื่อแล้วครับเมียมา
เอามีเมียอยู่
อ้าว
นี่เหรอเท่ากันเนี่ยมึงเมียไปอยู่
ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
โอ้ยตายจะได้ของเงินเราเสียมาใส่นี่ มีเราไม่เสียได้มานี่ เมียได้ให้เงินมา
เฮ้ย
เมียให้เงินมา
ไม่รู้ว่าใครได้นะครับเพราะว่ามัน
ค่าสมัคร500ซื้อนั่นซื้อนี่กินเหลือเงินอยู่200ยังให้เต็มหมดมีหยังเลยนี่
โอ้หมวด
ไม่ให้เงิน1,000
ทีมเขมราฐขึ้นมานะครับผมไม่รู้ว่ารับไป 2 แต้มหรือว่าเท่าไหร่
หมดแล้ว โอ้เหลืออยู่200 อยู่เหลืออยู่200อยู่
ที่แน่ๆรับได้แล้วครับ1แต้มนะครับผม
แล้วมีเมียบ่บ่มีเมียเลย แล้วเมียให้เงิน1,000นึงหมดแล้ว
แค่เดินมาอยู่ใกล้ๆผมก็มีพลัง
เท่าไหร่ครับ
หลังจากที่พลังงานผมโล
2นะครับผมเขมราฐได้2แต้มนะครับ สกอร์เป็น8-1รู้สึกว่าจะทิ้งห่างไปไกลซะเหลือเกิน
เหล้าหวาน
ทีมเขมราฐได้แต้มนะครับผม
จำหลานบ่ได้
ห่างไปเจ๊ใส่น้องมันกลมมันหล่มหมด
จะได้ครับ อันไม่ไปโอ้จ่อย
ใส่น้องไปเก็บให้มันหล่มก่อนหมด
โอ้ถามคุณสลัน เออจนว่า
สอนจะเกือบเลย
แล้วก็จอยจอยจอยบาง
ก็จะขึ้นไปคุมโซนโดยผู้กองแนงนะครับผม อยู่หน้าแกนนะครับ คุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วง
หนาขึ้นแห้งหนักกว่าเก่า เดี๋ยวจะถามอาจารย์สลัน
ผู้หมวดครับผม ต้องตีแล้วลูกแบบนี้ ทีมเขมราฐก็ส่งผู้หมวดขึ้นไปตีนะครับหมวดสมนึกนะครับผมตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2โดนนะครับผมรับไป1แต้มในสนามนะครับผม ทีมป๋าตุ้ยก็ส่งน้องโกมินขึ้นไปนะครับผม
ฮะ
คุมโซนอีก1ลูก
ว่าเดี๋ยวตายเบิด รุ่นนั้นแม่น
ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังมีเถียงเหมือนกันนะครับผมไม่มีใครยอมใครนะครับ
ทางว่า จับแขนจับขา
เขมราฐก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับโดยผู้กองหนึ่ง ป๋าตุ้ยก็จะขึ้นไปตี อันผู้กองครับผู้หมวดครับผู้หมวด ผู้หมวดครับบังบังบังครับบัง <laughs> โอ้ย
จักบาทนั่น
ทีมป๋าตุ้ยขึ้นไปไม่เปลี่ยนนะครับผมก็ยังเสียอยู่1แต้มให้กับทีมเขมราฐอยู่ สลับออกข้างนะครับผม
ขวดละ 20 20 บาท
ลูกสุดท้ายเปลี่ยนนะครับผม
เดี๋ยวกูจ่ายเอง
ไม่ซื้อเลย 20 ไหนล่ะ 20 ไหนอ่ะ
โอ้หมวดสมนึกก็จะทำการตี ตีเพื่อรับหนึ่ง ติดเพื่อรับสอง เอ้าโห โดนนะครับผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยน
จดไปจดไป หนึ่งสองสามสี่ขีด
เขมราฐได้แล้ว ไม่รู้ว่าหนึ่งแต้มหรือสองแต้มนะครับผม
นำมือออกเนี่ย นำมือออกเลยหนึ่งสองสามสี่ขีด สามสี่
เฮ้ย ได้เท่าไหร่ผู้หมวด เขมราฐได้แต้มนะครับ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ครับสองหรือสาม
ที่ไหนว่ามันกี่แล้วดิ
เขมราฐได้แต้มนะครับสองแต้มสกอร์เป็น10-1
เก่าสามขวดแต่แรกเลยบ่แม่นสี่
ทีมป๋าตุ้ยขึ้นมายังไม่เปลี่ยนนะครับผม ลูกที่สองก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับผม ลูกที่สามค่อยเปลี่ยนนะครับ แต่ทีมเขมราฐเขาก็ไม่รีรอนะครับผมส่งผู้ว่าขึ้นไปนะครับผม เพื่อจะทำการตี ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง โดยผู้หมวดสมนึก โอ้โห ผิดแล้วครับผมหนึ่งลูก ก็จะทำการตีอีกหนึ่งลูก
โซดาสามขวดแล้วเป็นของบอยเลย
โดนนะครับผมโดนพอสะกิดสะกิด แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมป๋าตุ้ย ลูกสุดท้ายขึ้นมานะครับ ตีโดนนะครับผม ป๋าตุ้ยครับอย่าบังครับ อ้าวสอง
นิวน้อยนะนิว นิวอ้นนิวอ้น
ปลาปิ้งมีไหมปลาปิ้งมีไหมคนถาม
เอาไปรวม ไหน เอาไปรวมไว้กับป๋า เดี๋ยวป๋ามันคุ้มมาเอาป๋า
ไปแนว
ปลาปิ่ง
เกมนะครับผม เขมราฐเป็นฝ่ายชนะนะครับผม 11 ต่อ 1 นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ